สวัสดีตอนเช้า มาตัดหญ้า พ่อใหญ่ตุงกวาดหญ้า ฝนตกบ่มีหม่องตัด เลยได้มาตัดนำหม่องสูงๆ ป่าหญ้าน้ำท่วม บ่เห็นนาข้าวได้เห็นนาหญ้า หญ้าทั้งพี้ ปลูกหญ้า เลี้ยงงัว สองเฒ่าตายาย บ่แม่นตายายเด้ ไอ้ทิดติตุง <laughs> ว่าตายายบ่ได้ <laughs> มันผิดคู่ ต้องเอิ้นไอ้ทิด หลานน้อยๆ ก็ให้หลานเอิ้นไอ้ทิด อันเอิ้นลุงบ่ปากให้เขา หญ้ากำลังงาม ถืกฝนนะเนาะ อ่อนก็กินคราวเดียวก็เบิด <coughs> ข้าว มีแต่หญ้า เพิ่นเฮ็ดนาข้าว เจ้าของเฮ็ดนาหญ้า บ่ได้ขายดอกหญ้านะ เอางัวกินก็บ่พอ งัวก็บ่ได้เอาออกย่าง ขังคอกอย่างเดียว พุ้นน่ะ น้ำท่วมหญ้า ลงเกี่ยวบ่ได้เด้ ไฮ่นา ได้หาเกี่ยวนำหม่องสูงๆ เอา อีกจัก 2 อาทิตย์ หรืออาทิตย์นี่พอตัดบ่นี่ตุง มันสิแก่พอดีเนาะ อันนี้มันอ่อนโพดนะ มันสิไปนำใบตัด ฝนตกแรงเดียว น้ำล้นเป่งลงห้วยเลย แค่นี้ อันนี้กะคุ เก็บหอยเชอรี่ หอยเชอรี่หลายคัก เก็บถิ่ม เก็บใส่กันแท้กะไต่ลงน้ำคือเก่า พุ้นน่ะ อยู่นำป่าเขา <laughs> ผู้ใดอยากได้แนวมาเอาไปเป็นแนวเด้อพ่นนะ เฒ่าตุงว่า พุ้นน่ะ ไข่แดงจายวายอยู่ ในป่าเขา เขาน้อยขังน้ำ บักหอยเชอรี่ก็อมใบมันตัวบาดนี่ กินเถอะ บ่ชนะแต่สิสามเลย ปีนี้ว่าสิบ่ได้สามเขาเด้ ว่างหลายแล้วเนี่ย ให้กล้าแก่พุ้นละค่อยสิสาม สามเดี๋ยวนี้บ่ได้นะ กล้ามันน้อยอยู่